สวัสดีครับ ผมยศจันทนาเสวีนะครับ กับเนื้อหาดีๆวันนี้เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ชื่อว่า Indeem นะฮะหรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิก Indeem นะแล้วได้มีโอกาสเข้ามาฟังอย่าเพิ่งรีบปิดนะครับ ผมคิดว่ามันมีประโยชน์กับทุกส่วนของชีวิตพี่ๆเลย เรียนอย่างนี้ฮะพอเราขึ้นมาถึงตำแหน่งที่ผมอยู่ หรือตำแหน่งมนุษย์เงินล้านขึ้นไปเนี่ยนะครับเราจะได้มีโอกาสที่ พบปะพูดคุยปรึกษางานเชิงลึกกับทีมผู้บริหารของบริษัทอินดีมค่อนข้างบ่อย ทั้งตัวของคุณโอม ทางพี่โจพี่ตรง แล้วก็ตัวของพี่ก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยแหละแกเป็นประธานบริษัทอินดีมก็จากคนที่เราเข้าไม่ถึง ก็กลายเป็นว่าได้มีโอกาสพูดคุยกันบ่อยขึ้น แกจะมาโฟกัสความสำเร็จของเรามากขึ้น ทางพี่ก้องครับได้มีโอกาสคุยกันนะฮะก็แกก็ถามว่าพี่ยศ แกเรียกผมพี่ยศผมก็เรียกแกว่าพี่ก้องพี่ยศรู้ไหมว่าคนรวยที่ผมสัมภาษณ์มาเยอะแยะมากมายเนี่ยที่พี่ก้องสัมภาษณ์มาเยอะแยะมากมายเนี่ย เขาเริ่มต้นด้วยอะไร โอ้โหผมก็ตอบแบบตามความคิดผมเลยนะตามทักษะผมเลยนะก็ซัดเลยฮะ อ๋อมันต้องเริ่มต้นมาจากความขยันการตัดสินใจเร็วการรับโอกาสแบบไม่ปฏิเสธศึกษาตัดสินใจลงมือทำครับพี่ก้อง แกบอกใช่ครับพี่ยศ แต่คำถามคือแล้วหลังจากตัดสินใจเริ่มลงมือทำ รู้ไหมว่าคนร่ำรวยเหล่านั้น ทำอะไร ต่อจากคำว่าเริ่มลงมือทำผมชักเอะใจพี่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมรู้และกำลังจะตอบเนี่ยน่าจะไม่ตรงกับสิ่งที่พี่ก้องกำลังพยายามจะบอกผมตอนนี้ครับ ผมก็ตอบแกไปอย่างนี้แกบอกโอเคงั้นผมเฉลยให้มันคือ เล่นแบบนี้บ่อยๆคนก็จะเกลียดที่หน้า <laughs> การจัดระเบียบชีวิตครับถูกต้องฮะเข้ามาแล้วต้องอัปโหลดเอกสารต้องปรึกษา upline ต้องเข้ากลุ่มไลน์เข้า Skill Up ออนไลน์เข้าอันนั้นเข้าอันโน้นเข้าอันนี้ทำทุกอย่างเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเนื้องานแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่ก้องบอกเอาไว้สำหรับคนร่ำรวยครับอันดับแรกสุดเลยเมื่อคุณเริ่มธุรกิจใหม่มาหนึ่งธุรกิจคือ จัดระเบียบชีวิตยกมือทาบอก อุ๊ยตายพี่ก้องกวนตีน <laughs> ไม่ใช่แกไม่ได้กวนตีนแต่แกบอกว่านี่คือเคล็ดลับความสำเร็จของอายุน้อยร้อยล้านครับการจัดระเบียบชีวิตมันเป็นยังไงการจัดระเบียบชีวิตพี่ๆต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะก่อนหน้านี้ที่พี่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีม พี่ไม่เคยมีธุรกิจนี้มาก่อนในชีวิตพี่ใช้ชีวิตปกติของพี่เลยตื่นเช้ามาไปทำงานเมาส์กับเพื่อนลงมาตอนเที่ยงกินข้าวตอนเย็นขับรถกลับบ้าน ไปทำอะไรต่อไปออกกำลังกาย เสร็จแล้วกลับมานอนดูทีวี นอนดูซีรีส์ เสร็จแล้วก็เข้านอน ตื่นเช้ามาก็ไปทำอย่างนั้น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  เป็น step ของตัวเองที่ทำมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ปี กี่เดือน กี่วันไม่รู้ เวลามีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตฮะ งานใหม่ งานเสริมใหม่ หรืออะไรก็ตามแต่เข้ามาในชีวิตแบบใหม่ๆ ถ้าคุณไม่จัดระเบียบชีวิต งานเหล่านั้นมันจะไม่ถูกโฟกัสเข้ามาในชีวิตคุณเลย Do you understand? Yeah. เฮ้ยผมฟังเสร็จแล้วแบบ เออว่า get นะพี่ก้อง คือก่อนหน้านี้ที่จะทำงานอะไรใหม่ๆ หรือกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ก็ตามแต่ฮะ มันไม่เคยอยู่ในชีวิตเราเลย พอมันไม่อยู่ในชีวิตเราสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอคุณฝืนทำหนักๆเข้า โดยที่ไม่จัดระเบียบชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่สำเร็จไง คุณจะแผ่วปลาย คุณจะรู้สึกว่าอินดีมเป็นตัวปัญหาในชีวิต กิจกรรมนั้นๆ หรือว่างานนั้นๆ คือปัญหาของชีวิต ตุยปุตุย ตุยปุตุย is mean ใช่ไม่ใช่ เป็นภาษาจีนฝรั่งเศส <laughs> อย่าเชื่อมาก เอาจริงๆฮะ มันเป็นแบบนั้นเลย แล้วเช่นเดียวกัน วันนี้คุณอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจอินดีมเข้ามาใหม่ๆเลย วันนี้วันแรกเลย day one เลย สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณคือ แล้วกูจะหาเวลาจากไหนมาทำอินดีม จากชีวิตปกติของกู นี่คือเคล็ดลับคนสำเร็จครับ คราวนี้มันคืออย่างแรกของทุกสิ่งที่เป็นของใหม่ในชีวิต ผมยกตัวอย่างเป็นอินดีมละกันนะครับ ธุรกิจอินดีมเข้ามาเป็นของใหม่ในชีวิตคุณ สมมุติคุณจะทำออนไลน์ คุณจะต้องโพสต์เวลาไหนของวัน เวลาว่าง เอางั้นเหรอ อย่างนั้นไม่เรียกจัดระเบียบเปล่า อย่างนั้นคือคุณไม่ได้โฟกัสความสำเร็จจริงๆป่ะ คุณจะเข้าไปประชุมทีมหรือไปพิมพ์ไลน์กลุ่มเมื่อไหร่ ไม่รู้ คุณจะไปนั่งเรียนรู้คลิปต่างๆใน Skill Up ออนไลน์หรือที่ผู้นำของคุณสอนส่งมาให้เมื่อไหร่ เมื่อว่าง อีกแล้วเหรอ เมื่อว่างอีกแล้วเหรอ <laughs> แล้วคุณจะไป recruit คนใหม่เมื่อไหร่ ไม่รู้ คุณจะเข้างานฟังก์ชันยังไง ไม่รู้ คุณจะออกไปออฟไลน์เมื่อไหร่ ไม่รู้ มันจะไม่รู้อะไรเลยครับ ใช่ค่ะ หลับหูหลับตาทำทำทำโดยไม่จัดระเบียบ วุ่นวายมากชีวิต อันนี้คือเคล็ดลับของอายุน้อยร้อยล้าน 2,000 กว่าคน จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ตามใจ แต่ถามตัวเองหน่อย ถ้าวันนี้ตัวเองยังไม่ได้เป็นร้อยล้าน แล้วเหตุผลที่ตัวเองจะไม่เชื่อและเถียงคืออะไร ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง 2 เดือนที่ผ่านมาในชีวิตผมมีปัญหามาก คือผมย้ายบ้านจากกรุงเทพมาสร้างบ้านใหม่ที่เชียงใหม่ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ มันของใหม่อ่ะ ผมอยู่ที่กรุงเทพมาแล้วเป็น10 ปี 17 ปี ผมก็อยู่ตื่นเช้ามาทำ1 2 3 4 ครบลูปต่อวันไปเรียบร้อย พอย้ายมาอยู่เชียงใหม่ครับ บ้านหลังใหม่ สวนใหม่ การใช้ชีวิตแบบใหม่ โอ้โห แม่งมีปัญหากับชีวิตมาก ตื่นมาตอนเช้า กูต้องทำอะไรวะ รดน้ำต้นไม้ก็ต้องรด สวนก็ต้องทำ ดันไปซื้อบอนไซมาอีก10 ต้น ต้องดูแล โพสต์ก็ต้องโพสต์เรียนก็ต้องเรียนทำคลิปออกมาไลฟ์เดี๋ยวก็ต้องมีการคุยกับทีมเดี๋ยวก็มาสอนห้องคว้าเงินล้านเดี๋ยวก็ไปสอนห้อง Silver Class สวนก็ต้องทำอีกแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปกินข้าวอีกยังไม่พอแม่งเสือกไปซื้อกระสอบทรายมาอีกลูกหนึ่งเพื่อจะดูแลสุขภาพกูต้องไปต่อยกระสอบทรายอีกระหว่างต่อยกระสอบทรายอยู่เอ้าแม่งฟ้าเริ่มมืดกูต้องรดน้ำต้นไม้อีกแล้วพี่ๆนึกภาพออกไหมแม่งวุ่นวายมากชีวิตเนี่ยจากที่ผมอยู่สบายๆที่กรุงเทพมา17ปี สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือพอแค่มีบ้านหลังใหม่ขึ้นมาปั๊บชีวิตพังทันทีฮะทำอะไรไม่ถูกเลยนอนก็ผิดเวลาตื่นก็ผิดเวลากินกาแฟก็ผิดเวลาทุกอย่างผิดหมดเลยผมก็นึกถึงคำพูดพี่ก้องต้องจัดระเบียบชีวิตพอต้องจัดระเบียบชีวิตปั๊บผมก็เอากิจกรรมของผมทั้งหมดเลยที่มีทั้งหมดเลยนะฮะพี่ๆน้องๆลองใช้วิธีการนี้นะเอากิจกรรมที่พี่ๆน้องๆต้องการจะโฟกัสให้เป็น routine คืองานที่ต้องทำทุกวันน่ะเอามาเขียนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กี่กิจกรรมเขียนไปเขียนแม่งให้หมดเลยยังไม่ต้องเรียงนะไม่ต้องเรียงนะอันนี้เคล็ดลับนะครับที่พี่ก้องสอนมานะรดน้ำต้นไม้กินกาแฟเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันกวาดสนามหญ้าล้างรถทำคลิปนั่งเรียนออนไลน์คุยกับคนที่อยู่ในห้องไลน์แล้วก็ไปสอน Skill Up ไปสอนห้องคว้าเงินล้านเรียงมาให้หมดเลยฮะหลังจากเรียงออกมาเสร็จเรียบร้อยครับลองบริหารเวลาในทุกกิจกรรมภายใน1วันใครเชื่อก็เชื่อนะใครไม่เชื่อก็ตามใจนะฮะเรื่องนี้มีบทพิสูจน์มาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับไม่เชื่อก็ตามใจนะครับถ้ามันไม่ลงตัวในแต่ละวันต้องทำยังไงล่ะคุณยศกิจกรรมแม่งเยอะมากในแต่ละวันเขียนออกมาแล้วใส่เวลาลงไปแล้วทำไม่ได้ฮะไม่พอพี่ก้องบอกมาเช่นกันถ้าคุณจัดระเบียบเวลาไม่เพียงพอจงไปจัดระเบียบกิจกรรม โอเค I see I see แปลว่าฉันเห็นนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แปลว่ากูเข้าใจ กิจกรรมกูเยอะถ้าเกิดกิจกรรมมันเยอะกว่าเวลาจงไปจัดระเบียบกิจกรรมผมเห็นละต่อยกระสอบทรายถ้าเกิดผมเอาเวลามาต่อยกระสอบทรายวันละ1ชั่วโมงอย่ากระนั้นเลยถ้าอย่างนั้นผมยกเอาเวลากระสอบทรายไปเป็นวันเว้นวันครับพอไปเป็นวันเว้นวันวันที่ต่อยกระสอบทรายก็จะมีกิจกรรมบางอย่างที่หายไป1ชั่วโมงซึ่งกิจกรรมนั้นคือการตัดแต่งต้นบอนไซในวันที่ผมต่อยกระสอบทรายผมจะไม่แต่งต้นบอนไซและในวันที่ผมแต่งต้นบอนไซผมจะไม่ต่อยกระสอบทราย ลงตัว แล้วชีวิตผมก็เริ่มลงตัวตื่นมาตอนเช้าพอกินกาแฟเสร็จปั๊บเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ออกมารดน้ำต้นไม้หลังจากรดน้ำต้นไม้ผมก็จะเข้ามานั่งอยู่ในห้องนี้เพื่อที่จะไลฟ์เพื่อที่จะทำคลิปแล้วก็จะกำหนดเวลาไว้เลยชั่วโมงนึงเสร็จแล้วผมก็จะไปกินข้าวแล้วแม่งก็จะเป็นลูปของมันเว้ยทุกอย่างสบายใจมากๆคราวนี้สิ่งที่เจ๋งคืออะไรหลังจากมันจัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นระเบียบของเวลาหรือระเบียบของกิจกรรมหลังจากที่เรารู้เนื้อหาแบบนี้แล้วย้อนกลับมาเป็นเรื่องของธุรกิจบ้างหรืองานใหม่ที่คุณเข้าไปรับหรือธุรกิจอินดีมที่คุณเพิ่งจะตัดสินใจเข้ามาทำหรือที่ตัดสินใจทำธุรกิจอินดีมมาแล้วเป็นปี2เดือน3เดือน5เดือน6เดือนเคยจัดระเบียบมันไหมครับว่าเวลาไหนต้องทำอะไรกับธุรกิจอินดีมบ้างเคยจัดเวลาหรือยังคิดซะว่ามันคืองานงานหนึ่งในชีวิตเราที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้คิดอย่างนั้นเลยนะแล้วพี่ก็ลองไปจัดระเบียบดูคนรวยทุกคนทุกคนเลยนะทุกคนเขาใช้วิธีการจัดระเบียบครับวันนี้จะต้องทำเรื่องนี้วันนี้ไม่ทำเรื่องนี้พรุ่งนี้ทำเรื่องนี้ไม่ทำเรื่องนั้นเวลาตอนเช้าเป็นแบบนี้เที่ยงแบบนี้บ่ายแบบนี้เย็นแบบนี้เขาจัดแบ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยพอเป็นเรื่องของธุรกิจแน่นอนฮะคุณยศทำแบบนี้จริงๆทุกวันไม่ตกหล่นทำกิจกรรมทุกอย่างพี่นกเข้ามาที่บ้านผมแทบทุกวันแกก็จะเห็นชีวิตผมว่า2เดือนผ่านไปผมจัดระเบียบของตัวผมเองแล้วเรียบร้อยแล้วมันเป็นยังไงลองจัดดูฮะไม่ว่าคุณจะทำงานกี่อย่างคุณจะทำงานกี่แบบกี่ประเภทถ้าจะรวยต้องจัดมันให้ได้ตอนนี้ผมเปิดแบรนด์สินค้าขึ้นมาใหม่คุณยศผมเปิดแบรนด์บุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาตอนนี้ผมขอพักธุรกิจอินดีมก่อนนะมันไม่ใช่ป่ะคุณจัดระเบียบไม่เป็นแล้วคุณจะรวยได้ยังไงในเวลาที่คุณเปิดกิจการใหม่มากิจการเก่ามันต้องไม่แย่ดิกิจการเต่ากิจเต่า <laughs> ตุ้ยตอดกิจการเต่าคือที่อะไรนะกิจการเก่า มันจะต้องไม่แผ่วดิถูกไหมคุณแค่จะต้องจัดเวลาถ้าจัดเวลาแล้วมันไม่เพียงพอคุณจะต้องจัดระเบียบกิจกรรมคุณเปิดแบรนด์สินค้าขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งคุณก็จะต้องหาเวลาบริหารมันไม่ใช่เอาเวลาทั้งหมดในชีวิตไปบริหารมันแล้วทิ้งงานเดิมแล้วอย่างนี้จะรวยได้เมื่อไหร่ขึ้นนะเนี่ยขึ้นนะเนี่ยจะรวยได้เมื่อไหร่แล้วทำแบบนี้มากี่รอบแล้วไม่จัดระเบียบตัวเองอะแล้วมันรวยไหมนี่รอเรือชัดมากเลยนะฮะเอ้ยนั่นมันรอลิง เก็ตไหมเข้าใจไหมวันนี้เฮ้ยวันนี้กูจะต้องสอนในห้องไลน์คุณก็วางลูปไว้เลยตอนนี้งงมากไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีเพจกูก็จะทำกลุ่มไลน์ก็จะทำ YouTube ก็จะทำเชี่ย <laughs> บ้านก็ต้องถูครับ <laughs> คราวนี้พอตัดสินใจมาทำอินดีมบ้านรกไม่ถูไม่กวาดจานไม่ล้างผัวบอกเลิก <laughs> ไม่ได้ดิอย่างที่บอกฮะนี่คือเคล็ดลับของความร่ำรวย คุณอาจจะทำทุกอย่างได้ดีฮะแต่ถ้าจัดระเบียบได้ดีทุกอย่างจะดีขึ้นอีกครับเริ่มเลยนะหลังจากฟังเสร็จเริ่มเลยนะสมัครมาเป็นสมาชิกอินดีมวันแรกทำอะไรก่อนต้องจัดระเบียบก่อนเลยว่าอินดีมคือส่วนหนึ่งในชีวิตจะทำอินดีมวันละกี่นาทีกี่ชั่วโมงจัดก่อนเลยเวลาไหนจะเข้ามาคุยกลุ่มไลน์เวลาไหนจะเข้ามาเรียนเวลาไหนจะออกไป recruit คนจัดก่อนเลยนี่คืออย่างแรกครับแล้วหลังจากคุณจัดระเบียบเสร็จโอเคพอถึงเวลาของมันที่เรากำหนดเอาไว้คุณก็แค่มาอัปโหลดเอกสารตามที่บอกเข้าห้องเรียนตามที่กำหนดไว้แล้วก็ไป recruit คนตามที่กำหนดเอาไว้มันก็จะเป็นลำดับขั้นตอนพี่ๆหลายๆคนน่ารักอ่ะพิมพ์มานี่คือสารภาพอ่ะสารภาพบอกว่าโดน งงช่วงนี้กูก็งงๆอยู่ <laughs> แล้วสุดท้ายพี่งงมากๆมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะพอพี่งงมากๆพี่จะละทิ้งครับและส่วนใหญ่ที่ละทิ้งคือกิจกรรมใหม่ๆเสมอ ไม่ใช่กิจกรรมที่ทำจนเป็น automatic you know that yeah หรือไม่จริงอ่ะพอคุณตัดสินใจจะไปออกกำลังกายมันคือกิจกรรมใหม่ในชีวิตที่คุณไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนหลังจากนั้นทำไปเสร็จทำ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 มีกิจกรรมออกกำลังกายเข้ามารู้สึกว่าต้องฝืนออกไปทำพอฝืนออกไปทำโดยที่ไม่ได้จัดระเบียบชีวิตสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนทันทีครับคุณจะเลิกออกกำลังกายเพราะว่า automatic ส่วนอื่นมันทำงานเป็นอัตโนมัติของใหม่จะถูกนำทิ้งทำไมถึงมีคนล้มเลิกการหารายได้เสริมทุกวันเขาไม่ได้จัดเอาการหารายได้เสริมไปเป็น automatic ในชีวิตประจำวันไงครับแมนบอแมนเด้ชัดเจนเลยนะฮะพี่ๆน้องๆทุกคนได้ฟังมาถึงตรงนี้ get อะ get แบบสบายใจสบายใจจริงว่ายศไม่ได้มาออกว่าไม่ยศไม่ได้มาออกว่าทุยอะไรของกูเนี่ยยศไม่ได้มา ทุยอีกทีขอโทษ cut action <laughs> ยศไม่ได้ออกมาบอกว่าให้พี่ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ไม่ใช่แต่ยศแค่ออกมาบอกว่าไปจัดระเบียบดูครับเพราะยศก็ไม่รู้ชีวิตของพี่พอพี่จัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยทำเกิน21วันจากการจัดระเบียบชีวิตพี่มันจะกลายไปเป็นสันดานฮะพอมันกลายไปเป็นสันดานมันจะกลายไปเป็น automatic หนึ่งในข้อของ automatic ครับพอมันอยู่ในนั้นเสร็จเรียบร้อยทำได้ยาวพอแน่นอนครับชีวิตมันก็จะเป็นการวน loop ที่ถูกต้องทุกวันนี้ผมทำตามที่ผมได้รับคำแนะนำมาจากพี่ก้องผ่านมาจะ2ปีแล้วผมก็ยังทำแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมฮะเป็นปกติเลยและทุกวันนี้ผมมีรายได้วันละ 40,000 บาทเดือนละ1ล้านบาทไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันแม่งคือโคตรๆของข้อพิสูจน์แล้วอะผมแค่ทำเหมือนเดิมตามที่จัดตารางเอาไว้ทุกวันไม่เคยล้มเลิกติดต่อกัน2ปีวันนี้ผมมีรายได้วันละ 40,000 เดือนละ1ล้านบาทเมื่อคืนก็ 40,000 วันก่อนก็ 40,000 แล้วผมก็จะตื่นมาตอนเช้าแล้วทำลูปเดิมแบบเดิมรดน้ำต้นไม้เฮ้ยวันนี้คิวต่อยกระสอบทรายเฮ้ยวันนี้ไปต่อยกระสอบทราย อ๋อวันนี้ไม่ได้ต่อยกระสอบทรายวันนี้ไปตัดบอนไซโอเคหวังนะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าคุณจะออกแบบชีวิตไว้ยังไงก็ตามแต่นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์แบบนี้หรือว่าคลิปแบบนี้เนื้อหาแบบนี้จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงนะฮะระบบการเงินทั้งหมดของชีวิตพี่ๆน้องๆได้ลองจัดระเบียบมันดูนะจ๊ะแมนนะครับแมนแมนแมนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีเงินเป็นหลักล้านหลัก10ล้านหลักร้อยล้านจงฟังความเห็นของคนที่มีเงินหลักนั้นถ้าสังคมที่พี่อยู่เป็นสังคมที่คุยกันเรื่องเงินหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแน่นอนว่าพี่ก็จะวนเวียนอยู่กับเงินหลักนั้นแต่ถ้าเกิดว่าพี่ใช้ไอเดียใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ใช้การตกผลึกของคนหลักล้านสิ่งที่ชัดเจนก็คือพี่ก็จะวนเวียนอยู่กับรายได้หลักล้านและวิธีการที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่ามัน work ผมไม่ได้บอกว่าให้ทำตามผมแต่ผมกำลังบอกว่าให้ทำตามสิ่งที่พี่ก้องแนะนำครับวันนั้นเราไปเที่ยวกันที่มาลดีฟฮะก็ไปกับทีมพี่ๆผู้นำเนี่ยแหละแล้วก็ตอนเดินอยู่ชายหาดพี่ก้องก็เดินมาพี่ยศเป็นไงบ้างไงก็คุยกันผมก็ถามแกพี่ก้องคิวพี่ก้องจัดยังไงวะคิวแบบจะต้องไป ถ่ายตรงนั้นไปทำตรงนี้คิวอ๋อก็ประมาณ4เดือนครับผมจะรู้เลยว่าใน4เดือนเนี้ยวันที่เท่าไหร่ต้องทำอะไรบ้างแกไม่ได้ plan แบบวันเว้นวันนะแก plan ที่4เดือนนะครับว่าวันไหนต้องทำอะไรบ้างนี่คือ routine นะฮะซึ่งถ้าเกิดพี่ๆน้องๆทำได้นายก็จะกลายเป็นอายุมาก100 ล้านครับ <laughs> เพราะรออายุน้อยไม่ทันแล้วกูเลยมาไกลแล้วนะส่วนใครที่ยังอายุน้อยอยู่ก็โชคดีไปนะครับคุณได้ถูกเรียกว่าอายุน้อย100 ล้านนะแต่ใครที่แก่แล้วนะฮะอายุเกิน25ขึ้นไปแล้วนะฮะกูเรียกแก่หมดนะครับ <laughs> โอเคอย่างที่เรียนนะไม่ต้องมาเชื่อผมแต่จงไปเชื่อคนสำเร็จเพราะผมก็ทำตามนั้นอยู่แล้วผมก็ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามัน work จริงนะก็เอาไว้ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับกับเนื้อเรื่องดีๆนะฮะกับเนื้อหาโดนๆแบบนี้ใครที่ฟังเสร็จก็ยังไม่เข้าใจไม่ get ดีก็ไปย้อนดูเอาแล้วเก็บเรื่องนี้นะครับตกผลึกเป็นเรื่องราวของตัวเองแล้วเอาไปสอนทีมงานตัวเองนะจ๊ะ KO อย่าลืมนะเอาไปส่งต่อให้ทีมงานตัวเองนะครับออกมาทำคลิปแบบนี้ส่งให้ทีมก็ได้นะแต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีตัวเองเป็นคนขี้เหร่ตัวเองเป็นคนพูดจาไพเราะเกินไปก็อยากจะส่งคลิปของคนหน้าตาดีพูดจาไพเราะ <laughs> ก็มาเลือกคลิปกูไปก็ได้นะฮะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับฟังบทเรียนแล้วออกไปทำตามแล้วจะสำเร็จนะฮะคุณโอมมาด้วยขอบคุณคุณโอมมากๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะทั้งอายุน้อยและอายุมากกลายเป็นอายุน้อยและอายุมาก100 ล้านได้ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมยศจันทนาเสวีไปก่อนแล้วนะครับถ้าถูกใจอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับของแฟนเพจของเราไว้ของ YouTube ของเราไว้แล้วกันทีมยศแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย Love you all นะฮะ